โอ้นี่วันนี้มารีวิวความสุขอีกแล้ว บอกก่อนนะที่ดินเงินผ่อน สี่สิบ งวดอ่าเจ้าของมายืนรอแล้ว เงินผ่อน สี่สิบ งวดแปลงละสองงาน ไม่แพงมาก สองงานผ่อนกำลังสบายสบายเลยนี่ โครงการนี้เพิ่งไถเสร็จเมื่อวานแล้วก็ภูเขาห้อมล้อมหมดเลยนะอ่าไฟฟ้ามีประปามีแล้วดูถนนนี่ที่ยืนอยู่เนี่ยถนนคอนกรีตกว้างๆเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าอยู่ที่ไหนบ้างใครไวใครได้นะแปลงนี้อ่ากลับกล้องก่อนนะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกัน นี่ มาเลยมาเลยโอ้ ใครจะรู้มั่งเนี่ยป้ายเพิ่งติดเสร็จเนี่ยแอบนินทาเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ปอค่ะ
คุณปอนี่ปอปานะออ่าง
แมงปอค่ะ
อ๋อคุณแมงปอคุณปอนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
คุณปอนี่เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำบลอะไรนะขออีกเที่ยวหนึ่ง
ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ๋อ เอ๊ะเหมือนเราเคยเจอกันแล้วหรือเปล่า
ค่ะ เคยเจอแล้วค่ะ แล้วก็ พี่บอยมารีวิวแล้ววิวก็สวย หมดเร็วมาก ก็เลยรีบขึ้นให้
ปิด ปิดโครงการไปแล้ว
ค่ะ
อ่าปิดโครงการไปเดือนไหนครับ
ปลายเดือนธันวาค่ะ
ไปเดือนธันวาแล้วอันนี้วันนี้เรามารีวิวกันเดือนมกรามกราคม
มกรา ค่ะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าผมแซวนี่ถูกไหมป้ายนี่ติดเมื่อไหร่ครับ
ปลายนี้ เอาง่ายๆประมาณสิบเอ็ดโมง
ผมมายังติดป้ายอยู่เลย
ใช่ใช่
<laughs> แล้วโต๊ะอันนี้ล่ะครับ
โต๊ะนี่ก็เพิ่งเอามาลงเลยค่ะ
เพิ่งเอามาลง ไถเรียกเขาเรียกอะไรเขาเขาไถเนี่ยไถเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานค่ะ
แสดงว่าโครงการนี้สดๆร้อน
สดมากร้อนแบบ
ๆอุ่นๆเลย
อุ่นมาก พยายามทำให้ลูกค้าได้มาชมเร็วที่สุด
อ่าคุณปอนิดนึงก่อนที่จะเข้าเรื่องเข้าเราผมถามก่อนว่าผมพูดไปเนี่ยถูกหรือผิดไม่รู้นะที่บอกว่าที่ดินเงินผ่อนเนี่ย
ค่ะ
ผ่อนจริงไหม
ผ่อนจริงค่ะ
กี่งวดครับ
สี่สิบงวดค่ะ
สี่สิบงวดกี่ปีแล้วเนี่ยสามปีครึ่ง
สามปีครึ่ง
อ่าประมาณสามปีครึ่ง
ค่ะ
สี่สิบงวด แปลงข้างหน้าเนี่ยโอ้โหผมมองว่ามันโอเคนะเพราะอะไรมันเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไฟฟ้ามีแรงสูงมีแรงต่ำมีอินเทอร์เน็ตมีไหมครับ
มีค่ะ ก็ทีบอร์ดแบนก็เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้ว
ค่ะ
สองงานนี่เป็นโฉนดสีอะไร
เป็นสีแดงค่ะ
เอาง่ายๆเลยคุณปอถูกไหมสีแดงหมดนี่เลย
ค่ะ สีแดงทั้งหมดเลย
ครุฑแดงทุกผืน
ค่ะ
สองงานนี้ขายเท่าไหร่ครับ
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท พอ รวมดอกเบี้ยแล้ว
รวมดอกเบี้ยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อีกเที่ยวหนึ่งฟังไม่ทันครับ
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ใครไวใครได้โครงการนั้นใช้เวลาไม่กี่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ไม่ถึง
ปิดโครงการ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครช้าก็อด คุณปาคุณปอพาเดินชมหน่อยดิครับ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่า แล้วเข้าไปนี่มีหมู่บ้านเยอะไหมเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยทางเนี้ย
ทางนี้มีค่ะ มีเนี่ยชาวบ้านเยอะเต็มเลย
เต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมเขาลำเอียงเราหรือเปล่า
ทำไมคะ
ทำไมถนนคอนกรีตมันจบหน้าโครงการเราอะฮะ
เดี๋ยวมีต่ออีกนิดนึง
เดี๋ยวมีอีก
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เราโชคดีสำหรับเราแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ
เพราะ พอดีเลย ขึ้นโครงการปุ๊บเสร็จแค่นี้ปั๊บ
คือ <laughs> งบปีหน้ามาต่อ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณปอไออันนี้มันโต๊ะอะไรเนี่ยครับ
อันนี้ไม่ได้ขายนะ
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้มาวางขาย
ใช่ใช่เดี๋ยวดูเหมือนขายแต่ว่าเอามาแถม
เขาเพิ่งลงเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถคันไหนมาลงคันนี้ป่ะเนี่ยคุณปอฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ติดป้าย
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ติดป้าย
อ๋อนี่ติดป้ายใช่ไหม
ค่ะ
รถลงนี่ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วค่ะ
อ่าเพิ่งลงเสร็จ
ค่ะ
แถมเหรอ
แถมค่ะ
ทุกทุกทุกแปลงเลยป่ะ
ก็เดี๋ยวอันนี้แถมแปลงสองร้อยตารางวาสองงานอะ
สองงาน
ค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าสองงานเนี่ยมันเล็กไปล่ะ หนึ่งไร่สองไร่มีไหม
ค่ะหนึ่งไร่มีสองไร่มี
มีด้วยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งอ่ะสองไร่ได้อะไรบ้าง
สองไร่แถมกระท่อม
แถมกระท่อมยังไงอย่างงู้นน่ะเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเดินไปก็จะเห็นว่ากระท่อมนี่ก็มูลค่าห้าพันกว่าแล้วค่ะ
อ่า ห้าหกพันแล้วแถม
ค่ะค่ะ
อืมถนนนี่รู้สึกว่าจะลงได้กี่วันครับเนี่ย
ก่อนเมื่อวานอะวันหนึ่ง
ผมมองดูรถเกตรถไถลอยมันยังมีอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่ะ
ผมสะดุดป้าย อะไรเนี่ยที่ดินสามร้อยหกสิบองศา
<chuckles> ใช่ค่ะ
แสดงว่าภูเขารอบเหรอครับ
ล้อมรอบเลย
มีหมดเลย
ค่ะ
อ๋อที่บอกว่าแบ่งขายสองงานสองร้อยตารางวา
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ดินวิวเขาฟินเวอร์
ค่ะ
อ่าเข้าไปชมได้เลย
ค่ะ
เอ๊ะถนนนี้กว้างกี่เมตรครับ
แปลงนี้พิเศษมาก
ครับ
แปดเมตรเลยค่ะ
แปดเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไอ้แล้วเบอร์คุณปอเบอร์อะไรล่ะเนี่ย
นี่ค่ะ ติดต่อได้ทั้งสามเบอร์เลย แต่ก็เบอร์หลักของหนูก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดเก้าสองสองเก้าค่ะ
ศูนย์แปดแปด แปดเก้าแปดเก้าสองสองเก้า
แปด ค่ะ
อ่าติดต่อมาได้เลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คุณปอพาชมหน่อยดิฮะ
ค่ะ
เดินเที่ยวเดินชมกันสักหน่อย เมื่อกี้ผมดูเนี่ยผมจับพิกัดเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลร้อยยี่สิบกว่าเมตรเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าน้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมค่ะ
แล้วอันนี้มันอยู่ห่างกับเขื่อนกระเสียวที่เขามากางเต็นท์กันไกลไหมฮะ
ที่มากางเต็นท์ประมาณสิบสามกิโลค่ะ
สิบสามกิโลแล้วอยู่ใต้เขื่อนใช่ไหม
อยู่เหนือเขื่อนค่ะ
เอ้าแสดงว่าน้ำ น้ำไม่มีโอกาสท่วม
ไม่มีแน่นอน
อ่าแล้วทางทางที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันมีโรงเรียนหรือวัดหรืออะไรบ้างไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโรงเรียนด่านช้างวิทยาเนี้ยจะเป็นโรงเรียนมัธยมใหญ่เลยนะคะ อยู่ประมาณห้ากิโลจากเรานะคะ
จากนี้ไป
ค่ะ
อ่าก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ อนามัยก็ประมาณสองกิโล
อ่าแล้วห่างจากกรุงเทพคุณปอว่ากี่กิโล
จับพิกัดจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณร้อยเก้าสิบกิโลค่ะ
ร้อยเก้าสิบจากที่นั่นนะนะครับ
ค่ะ
แล้วจากสุพรรณล่ะฮะเคยจับไหม
จากสุพรรณนี่จะประมาณสักแปดสิบมั้งคะ
แปดสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ
ห้องน้ำใครเขาเนี่ย
เนี่ยค่ะ ก็ของเราของโครงการค่ะ ก็เวลาลูกค้ามาก็เข้าได้หรือว่า อ่ะ อยากแบบว่า อยากสัมผัสอากาศนะ จะเปิดให้กางเต็นท์ดีไหมพี่บอย
เอาได้
อ่ะ เปิดกางเต็นท์เลยไฟมีด้วย
เสียเสียเสียตังค์ไหมเสียเงินไหม
ไม่เสีย
ฟรี
ใช่ มีไฟด้วยเห็นไหมไฟ
อ๋อ ไฟฟ้ามี
ใช่
ประปาก็มี
ค่ะ
มานอนกลางเต็นท์ได้เลยแต่ให้โทรหาคุณปอก่อนอ่าโทรหาก่อน
ค่ะ ค่ะ โทรหาก่อน
อันเนี้ยที่มันเห็นร้อนๆอย่างเงี้ยเพราะเรารีวิวประมาณบ่ายโมง
ค่ะ
มันร้อนบ่ายโมงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยปกติเนี่ยนะเมื่อกี้บินโดรนแล้วมันจะเขียวมาเลยแต่เราเพิ่งไถใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่งไถปรับพื้นที่ดินมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าหญ้าและอย่างหนึ่งมันเป็นหน้า เขาเรียกว่าหน้าร้อนหน้าแล้งด้วย
ค่ะ
มันก็เลยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของความเขียวขจีแต่เดี๋ยวพอหน้าฝนมาหน้าหนาวปีหน้ามาก็สวยอีก
ค่ะ
เอ๊ะคุณปอ เอ้าหลังจากเราเดินภาคสนามกันไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูมุมสูงว่าเป็นยังไงบ้างนะนิคมเขื่อนกระเสียวอ่าตำบลนี้ที่สวยด้วยอ้าวตามมาเลยปื๊ดอ่าไปเลยครับที่เพิ่งไถเสร็จนะไถได้ไม่นานนะครับนี่แปลงละสองงานส่วนใหญ่สองงานนี่หมุนกล้องก่อน ให้ดูก่อนภูเขาเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมโต๊ะอ่าต่างๆโต๊ะที่นั่งเล่นเพิ่งมาลงอ่ะป้ายกำลังติดกันเลยนะครับนี่โครงการของคุณปอแกนะครับเห็นไหมธงฟ้าสวยยันข้างหลังเลยอ่ะโอ้ มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะเหมือนกันนะครับนี่เพิ่งไถเสร็จไม่ถึง สองสาม วันเองนะครับไปเราไปดูมุมสูงกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยโหวันนี้อากาศสดใสมากนะครับ อ่าน้ำมีไฟมีแล้วติดถนนคอนกรีตด้วยอ่าถนนหน้าโครงการเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับอ่าให้ดูดูไปเรื่อยๆอ่าผมจะบินสูงนิดนึงวันนี้จะได้เห็นภาพที่สวยๆนะครับ อ่ะขึ้นอีก อ่าโอ้โหภูเขาเยอะเลยเดี๋ยวผมขอสไลด์หมุนตัวสามร้อยหกสิบนิดนึงนะครับ นี่จะโชว์โชว์บรรยากาศแห่งเรื่องของภูเขาไงเป็นไงอ่ะเป็นไงภูเขาสลับซับซ้อนแล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยอ่านี่เห็นไหม ก้มหน้ามานิดนึงโอ้นี่ลมแรงนิดนึงนะครับกล้องอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้เขาไถเพื่อรอรับน้ำฝนไงส่วนใหญ่เขาจะไถที่กันไม่ได้แล้งนะเขาไถเพื่อทำการเกษตรนะครับหลายที่เขาจะไถกันอ่านี่หมุนไปทางนู้นก่อน พืดให้มองไปไกลๆท่านจะเห็นเขียวๆอันไหนที่เป็นป่าไม้มันจะเขียวอ่ามีทำนาบ้างมีปลูกต้นไม้บ้างนะแต่นาจะไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่เป็นสวนเกษตรนะครับนี่เห็นไหม ที่อันไหนที่เขาไถไหมจะเป็นเส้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 นเลยนะครับอันไหนที่เขาไม่ไถก็จะเขียวขจีเลย อ่านี่เห็นไหมฮะมีบ่อน้ำด้วยเห็นไหมขุด ขุดบ่อเก็บน้ำได้อ่า เนี่ยอันนี้แปลงใครเขาก็ไม่รู้นะครับอ่าส่วนใหญ่เนี่ยเดือนมกรากุมภาเนี่ยชาวไร่ชาวสวนเนี่ยแถวนี้นะเขาก็จะไถกันละรอรอน้ำฝนมามันมีฝนหลงฤดูมาบ้างนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่า ปุ๊บหมุนไปก่อนนี่วิวค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ แถวนี้มีที่สวยเยอะๆเลยนะครับเนี่ย เห็นปะมุมนี้กินขาดเลยนี่ช่วงจะกุมภาแล้วอ่ะมันเลย ฤดูใบไม้ร่วงอ่าถ้าฤดูใบไม้ผลิมันจะสวยครับ มาหน้าฝนนี่สวยมากเลยนะเขียวขจีหมดเลยมาหน้านี้ก็ต้องทำใจอ่ะนะเดี๋ยวก็เมษาแล้วก็จะร้อนแรงแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อ่า นี่ในที่ของเราเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าแปลงละสองงานมีนะครับหนึ่งไร่มีสองไร่มีอ่า เนี่ยนะฮะ นี่สุดท้ายก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นกลุ่มของต้นสักนะครับ อ่ะโอเคนี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันต่อว่าเป็นยังไงบ้างอ่าข้างๆที่ก็มีคนมาปลูกบ้านกันแล้วเยอะเหมือนกันไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้ที่สวยๆอีกหนึ่งที่นะครับอีกหนึ่งแปลง อ่ะลงมาเลย ผมพยายามจะอธิบายนะว่ามันจะแล้งหน้านี้ยังไงมันก็แล้งที่ไหนมันก็แล้งครับค่อนข้างจะแล้งอยู่เหมือนกัน อ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูกัน จำทิศจำทางได้ไหม
อ่ะทางนี้ทางใต้
โอ้ทิศมงคลนี่ดิทิศเรียกทรัพย์
ค่ะ
อันนี้คือถนนทางเข้าโครงการใช่ไหมครับ
ค่ะ
สาธารณะเนาะ
ค่ะสาธารณะค่ะ
แสดงว่าแต่ละแปลงเนี่ยหันหน้าทางออกถนนทางเนี้ยก็คือทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าทิศเรียกทรัพย์กัน
ค่ะ
คุณปอแล้วบ้านใครเขาแล้วนะ
ก็เริ่มมีคนกรุงเทพเขาก็เริ่มมาทำบ้านพักตากอากาศแล้วอะค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพ
ก็
อ่า
เบื่อความแออัดในเมืองค่ะนะ
อ่า
ก็เริ่มทยอยออกมาบ้างแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณปอเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่าโกหกผมหรือเปล่า ที่บอกว่าสามร้อยหกสิบนี่ภูเขาใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหอันนี้รอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาทางนี้ก็มีอยู่นะ
ค่ะ
ตรงนู้นก็มีอยู่เฮ้ยของจริงนี่ครับ
ค่ะ ของจริง
สามร้อยหกสิบรอบเลยอันนี้มีอีก
ค่ะ
พอไปตรงนู้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ยในหมู่บ้านมีอีก
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแต่เพื่อนบ้านเยอะนะเมื่อกี้ผมเข้าไปสุดท้ายเนี่ยสุดทางเนี่ยมองเข้าไปมีแต่คนปลูกบ้านเยอะเลย
ค่ะ ใช่
อืม แล้วถ้าเกิด แปลงเนี้ย สองงานนี่มีอยู่ไม่กี่แปลงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพลาดนี่โอ้เสียดายจังเลย
เสียดาย
ก็ต้องรีบโทรมา
ค่ะ
อ่ายังไงเนี่ยฝากคุณปอเนี่ยเตรียมเฟสสามรอหน่อย
ได้ค่ะ
อ่าผมจะได้มีงานทำด้วยผมจะได้มีงานทำด้วย
เดี๋ยวเร่งเลย ค่ะ <chuckles>
<laughs> อ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดแซวเล่นถ้าเกิดสองงานนี้หมดนี่ อ่าเล็กสุดคือไร่ครึ่งมีไหม
มีค่ะ
หลายแปลงไหมฮะ
ก็มีหลายแปลงอยู่
เงินผ่อนหรือเงินสด
เงินผ่อนด้วย
โทรมาคุย
ค่ะ
สองไร่สูงสุดคือสองไร่
ค่ะ
อ่าโทรมาคุยถ้าอยากได้สี่ไร่ล่ะครับ
ได้
ก็เอาสองแปลงติดกันแปลงละสองไร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปเดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึงผมจะได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูบ้านคนนิดนึงว่ามันเออมันมีเพื่อนบ้านจริง โอ้เชื่อแล้วว่าลมแรงครับ
ลมแรง
ดูจากกังหันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าดูจากกังหันดูจากธงนี่ปลิวสะบัดแบบ รู้เลยอะว่าลมแรงอะนะฮะ
ค่ะ ลมดีมาก
แสดงว่าเดี๋ยวพอคนซื้อแปลงหนึ่งไร่สองไร่อะไรพวกนี้ศาลาก็จะมาลงให้
ก็ถ้าเขาบอกว่าพี่ขอศาลานะพี่ขอกระท่อมเนี่ยก็เอากระท่อมแต่บอกไม่เอากระท่อมขอเป็นส่วนลดได้ไหม
ก็ให้โทรมาคุย
ให้ได้อีกใช่ค่ะ
อืมอันเนี้ยถามนิดนึงว่าดาวสูงไหมต้องดาวไหม
ดาวสูงไหม
อ่า
เดี๋ยวโทรมาคุยดีกว่า
ให้โทรมาคุย
อยู่ที่กำลังของแต่ละคนด้วยประมาณ
แต่ละคน อาจจะไม่เท่ากัน
อ่า
อ่าทีนี้ที่เราไม่ไม่ไม่ได้บอกราคาเพราะมันเป็นเงินผ่อนไง
ค่ะ
บางคนบอกเฮ้ยฉันไม่ต้องผ่อนสี่สิบงวดหรอกฉันขอแค่ครึ่งหนึ่งยี่สิบงวดอ่ะมันก็คุยกันได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ที่เราพูดชัดๆเลยเพื่อไม่ให้งงคือเราเอาแปลงหน้าเนี่ยเนี่ยนะครับแปลงหน้าคือสองงานเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
อ่าที่เราพูดอย่างนี้ได้จะได้ไม่งงถ้า อยากได้อ่าหนึ่งไร่สองไร่ก็เดี๋ยวเหลว อัตราก็คูณกันไป
ค่ะ
อ่าพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แถวนี้บรรยากาศเป็นไงคุณปอตอนเย็น
สักประมาณหกโมงเนี่ยเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ที่ที่ผมลงจากรถเมื่อกี้อุณหภูมิยี่สิบห้าองศานะ
จริงๆค่ะ
ณเที่ยงนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบห้าองศาถ้าเย็นนี้สักยี่สิบได้ไหม
อ่าก็ยังไม่ถึงดีแต่ว่าสักสามสี่ทุ่มมันก็ค่อยๆแบบหนาวเลยล่ะทีเนี้ย
อ่าเพราะแถวนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเทือกเขา
ค่ะ
อ่าเทือกเขาเขาอะไรไม่รู้นะแต่รู้ว่าอยู่ที่ด่านช้างนะครับ
ค่ะ
คุณปอแล้วอันเนี้ยถ้าเกิดสนใจเนี่ยนัดชมเนี่ยต้องเป็นวันไหนบ้าง
ได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวบอกล่วงหน้าสักหน่อยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาอะไรเงี้ยจะได้เตรียมตัว
อ่าให้ให้นัดล่วงหน้า
ค่ะ
ดินนี่ก็ดินดีเหมือนกันนะ
ดินดีแปลงนี้ดินดีเลยจริง
ไม่ใช่ดินทรายนะ ทรายมีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทรายเป็นตัวหลัก
ๆใช่มีทรายบ้าง อ่า
อ่าที่เห็นเป็นฝุ่นเนี่ยที่เห็นเนี่ยลมพัดปลิวเนี่ยก็อย่างที่บอกเราเพิ่งไถเมื่อวาน
เพิ่งไถ
อ่าแล้วถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยนะ ต้นไม้พวกนี้ น้ำฝนมันมีเนี่ยมันก็จะล้างใบปัจจุบันเนี่ยมันก็มีฝุ่นมีอะไรแล้วภูเขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแบบเขียวๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นลองมาดูนะลองไปดูข้อมูล เขาเรียกอะไรมันมีภาพเก่าๆของแหล่งท่องเที่ยวด่านช้างอยู่เยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขื่อนกระเสียวอ่ะ
ค่ะ
ให้ไปดูว่ามันสวยแค่ไหนแล้วกัน
ค่ะ เอาเฟสที่แล้วก็ได้คือแบบพี่โดพี่บอยบินโดรนคือเขียวปัดเลย
อ่าพอตอนนี้ไปมันก็จะแห้งๆหน่อย
อ่ามันก็ช่วงนี้เป็นผลัดใบนิดนึง
ธรรมดาครับ
ค่ะ
เอ๊ะแปลงดีนี่กี่กี่กี่ไร่เนี่ยฮะ
แปลงดีเหรอคะแปลงนี้น่าจะสามไร่อะพี่บอย
สามไร่
ค่ะ
ก็เป็นแปลงใหญ่หน่อย
ค่ะ
อ่าก็ลอง อัตราก็ลองคูณกันไป อันนี้เพื่อนบ้านกำลังสร้างใช่ไหมครับ
บ้านสวยมาก
สีสวยด้วย
ค่ะ
เนี่ยช่างกำลังก่อสร้างเลย
ค่ะ
ตอนนี้ช่างพักทานข้าวกันเที่ยง
แอบส่องบ้านเขา
อ่าไม่เป็นไรพี่เขาใจดี
<laughs>
ทีนี้ใครมาอยู่เนี่ยก็ไม่เงียบเหงาเนาะ
ใช่
อ่าก็คือ
ไม่เปี่ยว
มีเพื่อนบ้าน
ค่ะ
แล้วไม่ได้มีหลังเดียวด้วยนี่
ไม่หลังเดียวมีต่อเขาไปอีก
คือคนกรุงเทพเนี่ยเขาซื้อเก็บไว้แต่เขายังไม่มาปลูกบ้านอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ซื้อไปนี่ปลูกต้นมงต้นไม้ได้เลย
ค่ะเพราะว่าดินโอเคแปลงเนี้ยใช้ได้เลย
ครับ เนี่ยอันนี้ก็มีนะคุณปอ
<laughs>
ส่องเข้าไปเขาไม่ว่าอ่าอันนู้นก็มี
ใช่
มีมีทุกหลังแหละ
ใช่
<laughs> อันนี้มันก็เป็นที่แบ่งล็อกเหมือนกันข้างขวานะ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่ใช่ของเราเขาสร้างมานานแล้วกำลัง
ค่ะ สามปีแล้วล่ะ
แสดงว่าเขามีเจ้าของหมดแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดเขาสร้างปุ๊บเราก็ไม่เหงา
ค่ะ
อ่า นี่ผมหมุนตัวนิดนึงจะให้ดูบรรยากาศนี่ โอ้สวยงามมาก
ค่ะ
เชื่อว่าหน้าฝนคงสวยมากๆนะครับ
สวยมาก
อ่าอย่าไปยึดติดกับภาพที่เห็นในเรื่องของดินที่มันไม่มีหญ้า <laughs> เนี่ยคุณปอเห็นไหมล่ะดิน
แต่ไม่มีหญ้าก็ให้เราเห็นว่าดินดีนะจะได้มองเห็นว่าดินดี
มันโชว์ไง
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งไถเสร็จมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หินนี่ยังเป็นรอยของรถไถอยู่เลย <laughs> ด้านท้ายนะครับ
ค่ะ
โอ้
ถนนกว้างแบบเต็มๆเลย
คือสวนก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนมานี่แบบคิดว่าเฮ้ยร้อยเก้าสิบกิโลเนี่ยไหนๆฉันมาละฉันขอมาพักแถวนี้หน่อย มันมีที่พักเยอะไหม
มีรีสอร์ท อ่าที่เราเคยแบบจัดเลี้ยงลูกค้าเนี่ยประจำเป็นเราเป็นลูกค้าประจำของเขาอ่ะก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเราจะ
ครับ
contact กับเขาให้
อ้าวลด
แล้วก็มีใหม่ๆอ่ะขึ้นเยอะเลยตอนเนี้ยรีสอร์ท
ลดราคาไหม
ลดราคาไหมราคาเดี๋ยวจะคุยกับเขาแต่เรื่องการบริการเราจะบอกว่าเป็นลูกค้าเราเขาจะบริการให้เต็มที่
อ่าโอเคงั้นมาพักได้สบายใจละ
ค่ะ
นี่อันนี้คืออ๋อนี่เขามาปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> นี่ก็แอบส่องว่าเขาอีก <laughs> แบบว่าสวยสวยงั้นเลยนะเขาทำอ่ะ
เขามาปลูกต้นไม้ อ่า เราส่องด้วยความชื่นชม
ค่ะ
อ่าเราไม่ได้ส่องด้วยการตำหนิเพราะฉะนั้นเป็นมิตรกันไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
<laughs> ชำเลืองทรัพย์
ค่ะ
โอ้อันนั้นก็เป็นภูเขาด้านท้ายนะครับ ไม่หรอกที่เดินมาพยายามจะชวนคุณปอเดินมาข้างในเนี่ย
ท้าย ค่ะ
อยากจะให้เห็นบ้านคน
ค่ะ
อ่าทุกคน
แล้วจะ ด้านท้ายก็สวยอีกแบบหนึ่งพี่บอย
เขาปลูกอะไรกันฮะ
ตรงไหนคะ
ด้านท้ายอะครับ
อันนู้นเลยเหรอคะเป็นมันค่ะ
ครับ เป็นมันใช่ไหม
ค่ะ
มันสำปะหลัง
ค่ะ
นี่ เห็นไหม อันนี้ขนาดข้างขวานะแล้วนี่ขอเดินเลยศาลาไปนิดเดียวก็พอฮะ
ค่ะได้
เดี๋ยวจะให้เห็นอีกว่าข้างหลังก็มีเพื่อนบ้าน
ค่ะ
โอ้อย่างนี้คุณคุณปอนี่เดี๋ยวถ้าเกิดเฟสสามนี่ใครพลาดเฟสสองนี่ก็ก็รีบประชาสัมพันธ์ไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ่าเฟสสามนี่มันส่วนใหญ่มันกี่กี่งาน
ก็มีสองงานมีหนึ่งไร่ สูงสุดหนึ่งไร่อะเฟสสามอะแต่ว่าอยากได้สองไร่ก็จับคู่กันได้
เดือนกุมภาค่อยเปิดตัวเนาะ
ค่ะ
เอาเอาเอาเฟสนี้ก่อน
อ่ะเอาเฟสนี้ก่อน
อ่าเอาเฟสให้จบก่อนเดี๋ยวกุมภาค่อยว่ากันนะครับ
เพราะว่าเฟสนี้ก็เนี่ยที่เห็นถนนเต็มเต็ม
อ่าเฟสนี้ยังไม่จบอ่าแต่คิดว่าเดี๋ยวก็หมดแล้ว เนี่ยคุณปอที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
เพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วหุบเขา
ค่ะ
ศาลานี้ใช่ไหมที่คนซื้อแปลงหนึ่งอ่ะสองไร่จะแถม
ใช่สองไร่ขึ้นไปแถมให้เลยศาลา
อ่าสองไร่ขึ้นไปนะ
ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้มาก็จุใจในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยนะครับวิวหุบเขาวิวอะไรต่างๆนะครับโอ้ติดไฟโซลาร์เซลล์สวยเลย ผมขออีกครั้งหนึ่งคุณปอ สองงานขออีกเที่ยวหนึ่งพูดซ้ำพูดซ้ำอีกนิดหนึ่งเพื่อจะย้ำ
ค่ะสองงานนะคะราคาแค่สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
อ่า
รวมดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วผ่อนสี่สิบงวด
สี่สิบงวด
ค่ะ
อ่า ขอเบอร์ดีกว่าที่คิดว่าคนโทรมาแล้วติดต่อได้เร็วที่สุดเลย
ศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดเก้าสองสองเก้าค่ะ
อ่าก็รีบโทรแล้วกัน
ค่ะ
อย่าไอ้ครั้งที่แล้วนี่คนบ่นเยอะไหมว่าโอ้โหฉันรีบโทรมาทำไมมันหมดไวจัง
ใช่แต่ว่าพอพี่บอยปล่อยคลิปปุ๊บเนี่ยไม่ทันห้านาทีอ่ะก็รับสายไม่ทันแล้ว
รับสายไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครโทรมาแล้วคุณปอรับช้าอย่าเพิ่งว่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะขอโทษจริงๆเพราะว่าอาจจะแต่แต่ไล่โทรกลับให้นะ
รับ อ่าเพราะฉะนั้นมันมีเหตุและไม่มีผล
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคครับไปเราเดินออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวก็จะได้
ค่ะ
จบตรงในการพาเที่ยวพาชมตรงนี้กันนะครับ
ค่ะ
นี่ไงไฟฟ้าเห็นไหมฮะ พึบภาพ อ่า ตอนนั้นที่ขับรถผ่านมานี่ภูเขาแถวนี้เนี่ยเมื่อเดือนขนาดเดือนธันวานะฮะเขียวมากเลยเขียวขจีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสักสองเดือนเนาะ
ค่ะ
สองสามเดือนแต่กำลังจะบอกว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับบางที่บางที่เนี่ยมันแล้งแล้วมันร้อน
ค่ะ
ที่นี่มันเขาเรียกอะไรมันมันไม่ได้แล้ง อ่ามันอยู่ในกลุ่มป่าไม้แต่มันไม่ได้ร้อนมาก
ค่ะ
อ่าต้องอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันมันจะร้อนหรือเปล่า
ค่ะ
ให้สังเกตลมมาแล้วกัน
อะอย่างตอนนี้เราแบบยังเย็นๆอยู่เลยนะเนี่ยถึงจะเป็นช่วงบ่ายโมงนะ
อ่าคืออากาศมันถือว่าโอเคครับ
ค่ะ
ยังยังยังต้นไม้มันเยอะไง
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ไปทาง เขาเรียกอะไรไม่ได้ไปทางเมืองกาญอ่ะ
ค่ะ
เมืองกาญพวกนั้นใกล้เส้นศูนย์สูตรก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ค่ะ
แต่สบายใจได้แล้วเนาะว่าน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วม
อ่ามาหนีเขาเรียกว่าหนี หนีภัยธรรมชาติที่หลายๆคนกลัวแล้วกัน
ทั้งภัยธรรมชาติภัยเมืองก็เหมือนกันนะ
ไม่วุ่นวาย
ใช่ ไม่วุ่นวาย ไม่มีมลพิษ
อ่าเดี๋ยวถามมลพิษนี่มีเผาอ้อยไหม
ตอนนี้เขาจะให้เป็นวิธีการใช้รถตัดหรือคนตัดละ
อ่าเขาห้ามไม่งั้นลงเขาเรียกอะไรที่ที่จะเอาไปหีบอ้อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลงทำผลิตน้ำตาลเขาจะไม่ค่อยรับใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วคุณปอบอกอะไรนะ ไม่ไม่ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวายก็ เราขี่รถในกรุงเทพนี่แค่นี้ไม่กี่โลก็รถติดกว่าจะถึง อันนี้คืออยู่กับธรรมชาติไม่ต้องไงอะตื่นขึ้นมาก็รับอากาศบริสุทธิ์ละ
อ่า แต่ไม่เปลี่ยวด้วยเพราะมีเพื่อนบ้าน
ไม่เปลี่ยวด้วย ค่ะ
แล้วเจ็บป่วยก็กี่กิโลนะ
อนามัยสองกิโลค่ะ
อนามัยชื่ออนามัยอะไรครับ
อนามัย
นิคมเลยป่ะ
นิคมเกษียวนะ
อ่าสองกิโลแต่ถ้าไปไปโรงพยาบาลด่านช้างอะไรก็สิบกว่ากิโล
ประมาณยี่สิบกิโลค่ะ
ยี่สิบกิโล
ค่ะ
อ่ะโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแปลงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวก็ถ้าแปลงนี้พลาดก็ไปพบกับแปลงต่อไปเนาะ
โรงพยาบาลด่านช้าง ค่ะ
แต่รีบโทรมาแล้วกัน
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับคุณปอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ